เกียรติภูมิแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เกิดจากพลังอันยิ่งใหญ่ของบุคลากรจุฬาที่มุ่งมั่นสร้างสรรค์องค์ความรู้ งานวิจัย วิชาการ และนวัตกรรม สร้างผู้นำแห่งอนาคตที่เป็นทั้งคนเก่งและคนดี แต่ละปีมีคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตจุฬาได้รับรางวัลประกาศเกียรติคุณจากมหาวิทยาลัย องค์กรและหน่วยงานต่างๆเป็นจำนวนมาก จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้จัดพิธียกย่องเชิดชูเกียรติ บุคลากรแห่งจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อประกาศเกียรติคุณคณาจารย์ บุคลากร และนิสิตที่มีผลงานดีเด่นในด้านต่างๆ ดังนี้ ประกาศเกียรติคุณศาสตราจารย์ เพื่อส่งเสริม สนับสนุน และยกย่องคณาจารย์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ที่เป็นแบบอย่าง และกระตุ้นให้เกิดการสร้างผลงานทางวิชาการ และการเลื่อนตำแหน่งทางวิชาการอย่างต่อเนื่อง ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้รับการประเมินให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ เอ หนึ่ง จำนวน เก้า ท่าน และผู้ที่ได้รับการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำรงตำแหน่งศาสตราจารย์ระดับ เอ สอง จำนวน ยี่สิบสี่ ท่าน ประกาศเกียรติคุณศาสตราภิชาญ เพื่อเป็นเกียรติและยกย่องผู้ทรงคุณวุฒิภายนอกมหาวิทยาลัย ผู้มีความรู้ความเชี่ยวชาญ และอุทิศตนเพื่อพัฒนางานวิชาการอย่างต่อเนื่องเป็นที่ประจักษ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก และ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ได้รับการแต่งตั้งเป็นศาสตราภิชาญจำนวน สิบสาม ท่าน ยกย่องและแสดงความยินดีแก่บุคลากรจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่ได้รับรางวัลระดับชาติและนานาชาติ เพื่อเชิดชูเกียรติและแสดงความขอบคุณคณาจารย์และบุคลากรจุฬาที่ทุ่มเทแรงกายและแรงใจในการสร้างสรรค์ผลงานวิจัย วิชาการ ส่งผลให้จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยได้รับการยอมรับจากสถาบันการศึกษา องค์กรชั้นนำในระดับภูมิภาคและระดับโลก ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีคณาจารย์และบุคลากรได้รับรางวัลระดับนานาชาติจำนวน แปดสิบเก้า รางวัล และรางวัลระดับชาติจำนวน เก้าสิบ รางวัล รวมทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด รางวัล รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านการเรียนการสอน เพื่อส่งเสริมสนับสนุน และเป็นกำลังใจให้อาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอน มุ่งมั่น และให้ความสำคัญกับการเรียนการสอน ควบคู่กับงานด้านการวิจัย การบริการทางวิชาการ และการทำนุบำรุงศิลปวัฒนธรรม ในปีนี้มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านการเรียนการสอน กองทุนกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รางวัลระดับดีเด่น จำนวน สาม ท่าน รางวัลระดับดีมาก จำนวน สี่ ท่าน และรางวัลเพื่อส่งเสริมความเป็นเลิศในการปฏิบัติงานด้านการเรียนการสอน สำหรับอาจารย์รุ่นใหม่ กองทุนกาญจนาภิเษกเฉลิมพระเกียรติ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จำนวน สิบเอ็ด ท่าน รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิต เพื่อประกาศเกียรติคุณอาจารย์ที่ปฏิบัติงานด้านกิจการนิสิต ซึ่งมีผลงานเด่นชัดเกี่ยวกับการพัฒนานิสิต อุทิศตนให้กับงาน และมีจิตสำนึกในการเสียสละให้กับส่วนรวมเป็นที่ประจักษ์ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้รับรางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติอาจารย์ด้านกิจการนิสิต จำนวน เก้า ท่าน รางวัลการวิจัยและผลงานวิจัย เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้อาจารย์ นักวิจัย และนิสิต ผลิตผลงานวิจัยที่มีคุณภาพ เป็นประโยชน์ต่อการศึกษา และสังคมในวงกว้าง ประกอบด้วย รางวัลนักวิจัยดีเด่น รางวัลนักวิจัยดีเด่นรุ่นเยาว์ รางวัลศูนย์เชี่ยวชาญเฉพาะทางที่มีผลงานดีเด่น รางวัลหน่วยปฏิบัติการวิจัยที่มีผลงานดีเด่น รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของบุคลากร รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นด้านการนำไปใช้ประโยชน์ต่อสังคม รางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของนิสิตระดับปริญญาเอก และรางวัลผลงานวิจัยดีเด่นของนิสิตระดับปริญญาโท รวมทั้งสิ้นจำนวน สามสิบสาม รางวัล รางวัลยกย่องเชิดชูเกียรติบุคลากรสายปฏิบัติการ คนดีศรีจุฬา เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจแก่บุคลากรสายปฏิบัติการ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ มีความมุ่งมั่น ทุ่มเท เสียสละ ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ทำคุณประโยชน์ให้แก่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีผู้ได้รับรางวัลคนดีศรีจุฬา ประเภทบุคลากรจำนวน สิบเก้า ท่าน และประเภทกลุ่มบุคลากรยอดเยี่ยมจำนวน เจ็ด รางวัลจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยขอแสดงความยินดีกับคณาจารย์ นิสิต และบุคลากรจุฬาทุกท่าน ที่ได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติในครั้งนี้ ทุกท่านคือแบบอย่างของบุคลากร ที่เป็นความภาคภูมิใจของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย และเป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนสังคมไทยและประเทศชาติ ตอบสนองวิสัยทัศน์ของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ในการเป็นมหาวิทยาลัยชั้นนำที่สร้างสรรค์องค์ความรู้และนวัตกรรม เพื่อสร้างเสริมสังคมไทยสู่การพัฒนาอย่างยั่งยืน